สวัสดีครับ ผมต้นกีตาร์ไม้นะครับ อันนี้ก็มารีวิวนะครับ ตัวนี้ทำค่อนข้างหลายวงจรมากนะครับ มีวงจรอยู่ ห้า ระบบนะครับ แล้วก็ทำไฟ อยู่ที่หัวที่คอ side dot แล้วก็ตรงปิกอัพนะครับ ตรงที่หัวเนี่ย logo เดิมเขาเป็นอะไรไม่รู้นะครับ ยี่ห้อเอ่ออันนี้เปลี่ยนเป็น ibanez นะครับ แล้วก็ พร้อมกับ สายไฟนะครับ แล้วก็ทำไฟที่ inlay ฟันฉลามนะครับ เดี๋ยวเราเปิดการทำงานกันเลยนะครับผม วิธีเกิดเปิดการทำงานตัวนี้นะครับ จะมีสวิตช์ปิดเปิดอยู่ทางด้านหลังนะครับ ซึ่งทำไว้เพราะว่า ตัวนี้ ไม่สามารถที่จะใช้วิธีการเปิดปิดจากสายแจ็คได้ครับ เพราะว่ามันมีสายกราวเนี่ย พ่วงกันหมดเลย มันเลยทำให้วงจรเนี่ย มันเปิดปิด จากสายแจ็ค ระบบเดียวไม่ได้ครับ ก็เลยต้องใช้ตัด สัญญาณที่ ที่สวิตช์เอานะครับ ทีนี้ก็เปิดออกมาก็ จะทำงานได้เลยนะครับ แล้วก็จากนั้นก็เป็นสวิตช์ที่ ตัวเขานะครับ ที่หัวนะครับ ทำสีพ่นแลกเกอร์ ขัดเงา inlay นะครับ แล้วก็ side dot แล้วก็จะเป็นปรับมาอีกทางจะเป็นไฟตามมือนะครับ ตัวนี้ไฟตามนิ้วเนี่ย ผมได้ทำ side dot เนี่ย ให้ไฟมันวิ่งตามด้วย ไฟมันก็จะวิ่งตามมือของเรานะครับ ตาม side dot ตาม inlay ตรงคอเลยนะครับ คือจะไปพร้อมกันเลยนะครับ แล้วก็มาดูวงจรตัวปิกอัพครับ วงจรตัวปิกอัพเนี่ยก็ถ้าเราปิดการทำงานมันก็จะใช้ได้ ตามตัวเราเลยนะครับดินตามการดินเราเลยนะครับเปิดไฟที่คอก็ยังทำงานได้นะครับ จากนั้นเราก็มาดูวงจรตัวต่อไปครับผม วงจรตัวต่อไปนี่เป็นวงจรไมค์ครับ ซึ่งเราจะต้องค่อนข้างลดวอลลุ่มที่ตัวตู้แอมป์ออกมานิดนึงนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะดังครับอ่าแล้วเราก็พูดได้ครับ เพราะว่ามันดึงสัญญาณมาเยอะนะฮะ One two test test one two one two หนึ่งสองหนึ่งสอง คือวงจรตัวเนี้ยลูกค้าเขาอยากได้นะครับ ก็เลยจัดให้ไปนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตรงนี้มีการปรับเปลี่ยนจากห้าทางเป็นสามทางนะครับ ตัวกลางไม่ได้ใช้ก็เปลี่ยน selector จากห้าทางเป็นสามทางนะครับ โอเค มาดูวงจรตัวต่อไปนะครับผม วงจรต่อไปจะเป็นวงจร ปรับความสว่างของไฟ นะครับ ปรับความสว่างของไฟ โดยการให้เราเปิด ค้างไว้นะครับ คราวนี้ ก็ใช้ไขควงนะครับ แฉกก็ได้หรือว่าจะเป็นแบนก็ได้นะครับ นี่นะครับจะเป็นช่องที่ผมทำไว้ เห็นไหมฮะ กล้องมันไม่ซูม นะแล้วดู ความสว่างของไฟนะครับ นี่นะครับ มันจะค่อยๆดับค่อยๆออกมานะครับ นี่นะฮะ ดูที่ไขควงผมนะครับแล้วก็ดูตรงคอนะครับ นี่ลูกค้าเขาอยากได้นะครับก็ ทำให้ไปนะครับ ครับผม จากนั้นนะครับ ก็ จะเป็น วงจรชาร์จแบตนะครับคันนี้ก็ ทำช่องชาร์จแบตไว้นะครับ ในการเสียบ เป็นไมโครนะครับเหมาะกับไมโคร ยู เอส บี นะครับ เห็นไหมครับมันไม่ซูม อ่าไมโคร ยู เอส บี เสียบชาร์จไว้ ทำรูไว้นะครับตัวนี้เปิดได้อย่างต่ำเนี่ยสามวันนะครับ เวลาชาร์จเสียบไปปุ๊บเนี่ย มันจะมี <coughs> ไฟแสดงแสดงสถานะการทำงานนะครับ ถ้ามันเต็มแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ครับผมก็ประมาณนี้นะครับ อื่นๆก็ไม่น่าจะมีแล้วนะครับ setup ทำเฟรต เรียบร้อยแล้วนะครับ เตรียมจัดส่งให้ลูกค้าครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับผม